สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นพระยอดธง ของหลวงพ่อเหินรุ่นธรณีทิ้งทวนนะครับ ที่ผมเก็บสะสมไว้ จะมีทั้งพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่ก็จะมีทองเหลือง ทองแดง เหล็กเปียก จำนวนการสร้างนะครับ ทองเหลืองสร้าง 100 องค์ ทองแดงสร้าง 100 องค์ เหล็กเปียกสร้าง 100 องค์ ส่วนพิมพ์เล็กเนื้อรวมแร่จำนวนการสร้าง 1,000 องค์ เนื้อเงินสร้าง 500 องค์ สำริดสร้าง 1,500 องค์ ทองเหลืองพิมพ์เล็กสร้าง 1,500 องค์ ทองแดงพิมพ์เล็กสร้าง 1,500 องค์ เหล็กเปียก จะเยอะสุดจะสร้าง 3,000 องค์นะครับ อันนี้เป็นรูปถ่ายที่ผมเก็บไว้ เดี๋ยว ผมจะเอาวิดีโอที่ผมถ่ายมาให้ดูเมื่อกี้นะฮะ นี่จะเป็นพระยอดธงรุ่นธรณีทิ้งทวน จะเป็นเนื้อรวมแร่จำนวนการจัดสร้างมี 1,000 องค์ ซึ่งเนื้อรวมแร่นะครับ มันก็จะมี หลายวรรณะนะครับ อันนี้จะออกสีแบบนี้ แล้วก็ อีกสีนึงก็จะออกสีแบบ สีเงินๆนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้พระเกศข้างบน คิ้วตา จมูก ปาก อันนี้อังสะนะครับ มือพนมเป็น คล้ายๆแบบนั่งสมาธินะครับ ส่วนเดือยข้างล่าง นี่ดูข้างๆนะฮะ อันนี้ข้างซ้ายจะเป็นอย่างนี้เลย ตั้งแต่ไล่วนลงมาข้างล่าง ส่วนข้างหลังก็เป็นแบบนี้เลยครับ อันนี้ข้างขวานะครับ อันนี้มุมบน ส่วนนี้มุมล่างนะครับ ที่เป็นเดือย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเนื้อรวมแร่ครับผม จะเป็นพระยอดธงพิมพ์เล็กนะครับ อันนี้จะออกเป็นเนื้อสำริดครับผม อันนี้ด้านหน้าเป็นแบบนี้เลยครับผม คล้ายๆกัน อันนี้ด้านข้าง ด้านฝั่งข้างฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ข้างหลัง ฝั่งขวา อันนี้ข้างล่างครับผม จำนวนการจัดสร้างก็สร้างมาประมาณ 1,500 องค์นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ วรรณะก็แบบนี้เลยครับ ข้างหน้า ข้างซ้าย ข้างหลัง ข้างขวา ข้างบน ข้างล่าง ถ้าสนใจติดต่อได้ครับผม